โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม eFootball สองพันยี่สิบสาม นะครับผมมา มาผมวันนี้เปิดแพ็กกันเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าผมจะให้
อ่อน
ปอนเปิดแพ็กนะครับผมวันนี้โอ้โห คือจะบอกว่าแพ็กวันนี้นะครับผมมีสี่ดาวแค่สองตัวนะ เนี่ยสองตัวล่างเนี่ยสองตัวสุดท้ายเดี๋ยวไม่เอาแล้วปอน แม่งโคตรกากเลยนะเว้ย โอเคปะ
ได้
ตัวไหนก็ได้อะเออแล้วปอนอยากได้ตัวไหนอะถ้าถ้าถ้าปอนถ้าปอนสุ่มอยากได้ตัวไหน
อยากได้ เลวาน
เฮ้ยเลวานเหรอพี่อยากได้ตัวเนี้ย โตนาลี่เนี่ยโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่นะต้องไปดู แจ็คกิลิตนี่ เบนเซม่านะ ไวนาดุมมาติเนสนี่ตัวนี้ที่มันทำท่าเด้าถุงมือใช่ไหม <laughs> จำได้ปะ เอาเลยป่ะเปิดเลยป่ะ
หนูมี <coughs> เคยเห็นคนสุ่ม
เฮ้ย
สูตรอะ
ใช่เหรอ
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คนได้เลย
สูตรไงเอาไหนไหนลองทำดิ
คนได้เบนเซม่า
เออเอาดิไหนลองทำดิ
เขาบอกว่าทำ กดเข้ามาแล้วก็
โม้เปล่าวะเนี่ย
ให้ครบสามครั้งไม่โม้
ใช่เหรอ
แล้วก็ออก
เฮ้ย
แล้วก็กดอันไหนนะ
อ่านั่นแหละเออเฮ้ยจริงวะเนี่ยสูตรจริงวะเนี่ย
ยังเลยเห็นคนทำกันได้เบนเซม่า
อย่ามั่วนะ
ไม่มั่ว
อ่ะยังไงเฮ้ยสูตรของจริงไปแล้ว ติดวะเนี่ย ขอห้าดาวลุ้นห้าดาวก่อนใครก็ได้ อิตาลี ห้าดาวเฮ้ย ไอตัวบนสุดเลยเนี่ยตอนนั้นนี่ว่าเฮ้ยตัวนั้นนี่เฮ้ย ไอบอล
ฮะ
โคตรโหดโตนาลี่ สุดยอด เฮ้ยเอาว่ะปอนมันดวงมันมาจังว่าวันเนี้ย ตัวแรกก็เอาแล้วนะแต่ไม่ใช่เบนเซม่าเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> ใช่ไหมเนี่ยสูตรจริงไหมเนี่ยนี่ดูพี่เจดู ตัวแรกนี่ ตัวแรกของแพ็คเลย เป็นไงไหนสูตรมีอะไรไหมสูตรอีกวะผมให้ปอนเปิดทุกรอบเลยนะครับผมวันนี้นะ มาดูกันว่าดวงปอนจะสักเท่าไหร่นะครับผม ดูครับดูสูตรครับ
อันนี้ว่าเฮ้ยไม่ใช่
นี่ บ้าเฮ้ยใจเย็น ไม่ได้เลยนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยมาวะ ดูครับผม คือพี่ชอบแบบเปิดเพจดูวิกดวงมันแย่ๆได้แต่ตัวกากๆอ่ะ พี่จะให้ปอนมาเปิดบ้าง ดูนะครับผม พี่มิลีเฮ้ย ห้าดาวปอนเฮ้ย มาร์ติเนสโอ้โห เย้เช่ ไม่ได้แจ็คกิลิตกับเบนไว้วะ โอ้โห เกินก็ โอเคอยู่มาติเนสอะ แต่ผมมี Player of the Week บอลโลกนะ มาติเนสอะ มาผมครั้งที่สองได้เป็นมาติเนสนะ ห้าดาวอยู่ยังห้าดาวอยู่
ได้
ยังไง
ไปทางสูตรเดิมนะ
ได้ได้ ถ้าสูตรนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมมาใช้ตามกันเลย ดูนี่เราจะได้ห้าดาวเหมือนกันไหมนะ คือแพ็ควันนี้มันดีนะมีสี่ดาวอยู่สองตัวนะ ไปครับผม ห้าดาวห้าดาว พรีเมียร์ลีกสวย มาดิใคร โอ้โหเป็นไว้ ปอน เฮ้ย ทุกคนมือทองว่ะปอนเป็นมือทองพี่โคตรอยากได้เลยเนี่ยเป็นไว้เนี่ยจะเอาไปฟูอาร์เซนอลนะเนี่ย สุดยอดปอน โคตรตึงโคตรอันตราย ควรเอาสูตรนี้ไปใช้กันได้นะโอ้โห
ต่อไป
ต่อไปยังไง
อ่ะ มันไม่ใช่สูตรนี้สูตรเดียวอ่ะ
เฮ้ย ขอห้าดาวนะเบนเซม่ากับเลวานจะมาไหม
ไม่รู้อ่ะ
แต่พี่ไม่ค่อยอยากได้นะเลวานอ่ะพี่มีร่างร้อยแล้วไง เก้าเก้ามันน่าจะไม่ค่อยโหด ไปครับผมมาดูกัน ห้าดาว ถ้าพี่ไม่ได้อีกน่าจะแจ็คกิลิตแล้วก็ไม่ก็แม็กซิแมงนะครับผมดูกันว่าจะเป็นอะไรสเปนไหม สเปนนี่เฮ้ยไม่มีลีกมูลเลอร์ ห้าดาว โทมัสมูลเลอร์แน่เลย เรียบร้อยครับผมบาเยิร์นน่ะโทมัสมูลเลอร์ทุกคน เฮ้ยห้าดาวทุกตัวเลยนะปอน เอาเรื่องนะ เอ็ดเค โคตรตึง เปิดได้สี่ครั้งนะครับผมโอ้โห โคตรตึงคุณผู้ชม เอาไปใช้กันได้นะสูตรนี้ห้าดาวทุกตัวนี่ครับผมโอ้โหค่าพลังรวมทุกตัวนะ เป็นไว้เก้าห้ามาดิเนสเก้าหกโตนารี่เก้าเก้าเลยทุกคน มูลเลอร์เก้าเจ็ด สูตรของน้องปังปอนนะครับผมใครจะเอาไปใช้ก็ได้นะทุกคน โอ้โหลองไปใช้ดูครับผมห้าดาวทุกตัวเลยครับผมนี่ โคตรสุดครับผมโตนารี่ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมขอสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับ